เอาเป่าเป่าเป่าเอานี่
มันมันก็น่าใจ
เอาไทยมันกันนะกล้องนั้นด้วยนี่ถ่ายแล้วถ่ายไปแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายจังได๋อ่อย
วิดีโอแม่ถ่ายแล้ว
เฮ็ดจังซี่เลยบ่ มันก็สิเห็นเรื่อยๆเตี่ย เออจะถ่ายอยู่ ข่อยกำลังเสียบเทียน เฮ้ยที่เฮ็ดไรสุดจริง
นับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องหาแว่น
ปูนสิหาใส่แว่นแว่นมึงอยู่ในรถ
นายเป็นบ้าด้วยใช่ไหม
เออแม่เอาทุเรียนว่างไว้ใส่เห็นบ่
เป็นบ้าอยู่
ไม่เป็นบ้าหรอกเหมือนกันเลย
แม่งบ่เคยจัดวันเกิดแม่จ้าเทียบดอก
บอกว่านายกำลังเป็นบ้า
เข้าไปแล้วเข้าไปไม่ต้องเออเข้าไป
เอาใส่แว่นแล้วใส่แว่นแล้ว
เดี๋ยวจะเพิ่มเออแต่ละคน
นี่เห็นเห็นหลายได้อ้วนเพราะว่าอ้วนดิ
น้องไม่กินไปน้ำ
เอาถ่ายแบบ
ที่เทียนนี่มันสิคบกันกับช่องติละล่ะ แม่นบ่
ถ่ายข้างไว้หันหลังไม่ต้องไปกดยังเด้อ
บ่ได้กดถ่ายอยู่ คอยเสียบเทียนอยู่ <laughs> พูนพูนนะทางนั้นสิเข้ามาแล้วทางหลัง
คุณยี่พ่วงเครียด
เครียดหยัง
จะกลัวมัน
ไม่เครียดหรอก
เนาะ
จัดของอยู่
จัดของอยู่
จัดของเนี่ย มันสินั่งกินเขา
กำลังออกกำลังออกกล้องเด้อยับยับเบานั่นเด้อ
อันนี้เป็นพวกมัน
กำลังออกใกล้สดได้นี่ เดี๋ยว เอาขึ้นเงียบแต่เพียงกับบ่มีติ
เดี๋ยวเขาจุดเทียนอยู่
ทายทายทายเป่า Happy birthday to you
อืม
Happy birthday to me
เตรียมไว้ถ้าร้องเพลงกับพ่อ สิร้องเพลง มันล่มบ่ล่ะปิดพัดลมก่อนเอง อืม พัด
ให้เราเอื้อ
เอื้อง นอนดีเถอะเอื้อง ออกมาเถอะแม่ละเขาจุดเทียนแล้วบัดนี้ เร็วๆออกมาออกมา <laughs> นี่อันนี้ข้างล่างอันนี้ล่ะ นาย วีเป็นผัวจังใดจัง บ่อันมาอันสนใจอันงานวันเกิดของไอ้ ข้าตะนอนอยู่หันเพียง โอ้ยเออโอ้ยยกโทรศัพท์ขึ้นมันก็เลย
เอาทั้งรูปทั้งเสียงด้วยล่ะ
ปิดไฟพี่พัดมายิ้มกล่องหน่อย
นี่เด็กกล้องอันนี้เด้
ว่ากล่องพี่พัดจังค่อยงามพี่พัดปิดไฟ
เออไปแข่งมาให้ลูกนี่ด้วย
บอลนั้นถ่ายตอนวิดีโอไว้เลยถ่ายเลย
ปิดไฟ
ไม่ต้องไปกดอย่างเด้อ
ไหนไหนยก
อืม
ยกยกยก
ถ่ายเห็นเบิดทุกอย่างได้อล่ะ
อืมยกเป็นละ
เอาหนาเด้อเอาหนา
เออ เอาผัดไทย เอื้อง
พัดลมพัดลมพัดลม
อุ้ยมันคือว่ามาจับไอ้เค้กกับมัน
อืม
อุ้ยเอาอีกละโอ้ยตามมันเถอะอ้อยอย่าไปสนใจแม่จับน้ำก็ได้
อืม
อ่ะเออตามมันเถอะเออไม่ต้องไปสนใจมันดอก มันเกิด
เอาเอาเอาแม่เอาแม่เอาบอลเลยอ่อย
เอาเพลงลองได้บ่
อ่อยก่อนนะ
บ่ได้ถ่ายรูปกัน
บ่ท่านลองอุทัยรูปกันแม่กาลอยสุด
ไอจีบ่ หรือว่าสด
ใช่เบอร์อยู่เบอร์กำลังอยู่เบอร์กำลัง
บ่เอาปิดไฟพี่พัด เดี๋ยวแม่
เออเนาะมันน่ะ
เอาปิดไฟก่อน
เอา อันนี้เออ
อ่ะเอาเลยบ่ลอง ลองอยู่ตีก็อายแท้
เอา เพื่อนเอาอันนี้ล่องเอ
ฮะ
เอาล่องหนึ่งสองสาม
แฮป
Happy birthday to you Happy birthday to you
แพ้ของมันเลยนะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy Happy
Happy birthday to you Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy Happy
เอาเลยเด้
เอ้เป้าวราเออ
อธิษฐานก่อน
เด้อมีความสุขความเจริญเด้อล่ะเอ้ยอยู่มันควรยืน
เอายายพวงเอา เอาผู้สูงอายุมาอวยพรมันก็ได้
ความเจ็บยายใดความไข่ยายมี อืม
ยายพวง
สาวประจวบเข้ามานี่
มาเป็นตัวแทนอวยพรให้หน่อย
มานี่มานี่
โอ้ย
ไม่ต้องอ้วย
คุณไอ้พ่วงกระดูกขึ้นมาบ่ท่าน
อ้วยอ่อยหอกอ้วยอ้วยอยู่
มันก็จะคล่อง
อ๋อถ้าให้เห็นแล้วพอเลย
แต่พวก
ไทย
อันนี้มา
ไม่จริงนะมีคือถือโทรศัพท์ไปเกเรกัน
เอาให้เห็นเบิดเนี่ยสังทายเป็นบ่ดูนี่
โอ้ยก็เห็นอยู่นี่เห็นใต้อ้อยแล้วนี่ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
ขึ้นขึ้น
เอไว้พรวะ
ขึ้นไปดูโอ้ย
เออก็ให้มีความสุขความเจริญนั่นล่ะ
อืม
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ปวดความให้อ่อย
ทั้งแม่ทั้ง
อืม
ทั้งแม่ทั้งลูกเออ
ลูกกันล่ะอืม
นั่งนั่ง
เว้าบ่ค่อยเป็นคือยายพวงเนาะ
ลูกก็อย่าให้เป็นนี่ยังให้สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก
นี่แหละ
อืม
อืม ไปใส่มาใส่ไก่ตลอดปลอดภัย
โอ้ย
อืม
นะ
เอา
เอาเลย
ขอเชิญผู้เฒ่า
อ่ะ
สาวประจวบ
อืม บักอึ่งอ่างมันคือบ่มา
อวยพร
ไว้พอให้ไว้นะ
เอือง
ขอให้โชคดีสุขสันต์วันเกิดนะ
ฮะ มันเป็นนี่หยังมันบักฮานี่
แล้วก็ลูกในท้องด้วย
เอาเอาสามมันละเอาสามนี่ละ
ผมขออวยพรให้
อืม
ขอให้โชคดีมีสุขนะคิดอะไรก็ความปรารถนา
เออ
นะ
ฝ่ายสิผูกแขนกับบ่มี
อวยพรให้นะ นะ
โอ้ย
เอา
ขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะอ่อยนะน้องหลานอ่อยอ่า
อ่าอืม
อ่า
นี่ถ้าเฮาเลยละเอา
นะ
ฝ่ายสิผูกแขนมันกับบ่มี
แต่ว่าถ้ามาขาดขืนได้อโอ้ยเอ้ย
ทำอะไรก็
สาธุ
ขอให้สนใจ
ให้
ไปใส่
ทำอะไร
ปลอดภัยทั้ง
กันให้ตลอด
ก็
แม่ทั้ง
ปลอดภัย
ไปไหนก็ให้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกให้แข็งแรง
ลูกพ่อละร่างกายสุขภาพแข็งแรง ก็พ่อแล้วละความเจ็บบ่ได้ความไข้ย่ามี
นะ ไม่จะมี
อืมสุขกายสุขใจ
ไม่ ใกล้ สาธุ
เอาถึงหลังเป็นไง
โอ้ยตามหัวเถาะ
นะ
บักว่าคืน
เป็นบ้า
อืมผีเข้าผีออก
ไม่ต้องคิดอะไร
มันเป็นง่วงนอน
ไม่ต้องคิดอะไร
เอาไอ้เดี๋ยว
เชื่อแม่
มีด
เชื่อแม่ว่าช่วยผมช่วย
โอ้ยไอ้ฝ่ายผูกแขนคือบ่มี ผัด
บ่เป็นหรอกยังมัน
เอาเอาเอาโทรศัพท์มาเลยก็ได้
เอา โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์